อ่านะครับหลังจากที่เราได้ไปทัวร์ในส่วนของไร่กาแฟนะหลายพันหลายหมื่นเลยทีเดียววันนี้ครับสำหรับในส่วนของพื้นที่ของปากเซนะฮะแล้วก็เรามาถึงช่วงเย็นวันนี้นะฮะเราเดินทางมาถึงพื้นที่เขาเรียกว่าเป็นบนภูเขาเลยนะฮะอยู่ที่ปากซองปากซองแล้วสูงจากระดับน้ำทะเลเนี่ยหลายคือเป็นพันพันเมตรเลยทีเดียวนะเราก็มาที่สวยงามครับเราสามารถแพนกล้องได้นะครับไปที่ลี้ลับโฮมสเตย์นะครับวันนี้เป็นพื้นที่เป็นแลนด์มาร์คสำหรับการพักผ่อนของนักท่องเที่ยวทั้งไทยและก็ต่างต่างต่างชาติด้วยมาเยอะมากวันนี้มีในส่วนของกลุ่มของเราที่มาจาก Success More นะครับแล้วก็เพื่อนๆที่มาร่วมกันด้วยนะครับนำโดยทั้งหมดเสี่ยสมชายแล้วก็ทางคุณคุณลำไยนะฮะมาร่วมกันมาดูครับว่าในส่วนของเมื่อคืนนี้เราจะพักกันที่นี้นะครับบรรยากาศมีน้ำตกด้วยนะครับมีธารน้ำตรงนี้สวยงามมากอุณหภูมิตอนนี้เหมือนเปิดแอร์ประมาณสักสิบเก้าองศากำลังลงมาเรื่อยๆนะครับตอนนี้ห้าโมงเย็นประมาณห้าโมงกว่ายังไม่ถึงหกโมงเลยนะครับมาดูข้างในว่าสวยงามเป็นไงสำหรับโฮมสเตย์ลี้ลับนะลี้ลับโฮมสเตย์นะครับไม่ใช่ลับแลนะฮะใกล้เคียงกันนะครับอ่านะครับข้างในนี้ก็ถือว่ามีความอบอุ่นครับเพราะว่าที่นี่ไม่ต้องใช้แอร์นะครับไม่ต้องใช้แอร์เย็นมากนะฮะนี่เราจะนอนกันที่นี่คืนนี้นะครับก็จะมีทั้งหมดห้าท่านนะครับมีโอเคเห็นไหม <laughs> นอนตรงนี้เลยนะครับสบายๆเลยนะครับสวยงามเป็นกันเองแล้วก็ <coughs> อบอุ่นนะครับในการไอด้วยนะครับนะห้องน้ำก็สะดวกสบายตรงนั้นด้วยนะครับโอเคเราไปดูห้องน้ำนะตรงนั้นนะครับแล้วก็มีหนึ่งที่สองที่ที่นอนนะครับพี่แดงน่าจะจองตรงนี้นะครับแล้วก็มีปลั๊กสำหรับชาร์จเห็นไหมฮะครบสมบูรณ์เลยฝั่งโน้นก็มีด้วยตรงนี้ก็มีนะฮะโอเคชัดเจนนะครับแล้วก็ข้างหลังนะข้างหลังตัวนี้ด้วยนะครับโอเคออกมาตัวนี้อ่านะฮะน่าจะครบแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวไปดูนิดนึงครับได้ไหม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 ดูนะเปิดได้ไหมเปิดได้ไหมโอเคงั้นเราดูตรงนี้พอครับ <laughs> เป็นระเบียงนะฮะระเบียงสำหรับชมวิวแล้วดูน้ำตกได้ด้วยจิบกาแฟได้ด้วยนะครับตอนเช้าๆหรือว่าตอนที่ตะวันทอแสงตอนเช้าๆแสงสว่างขึ้นครั้งแรกนะครับโอ้โหสวยงามมากนะฮะนี่ที่ปากซองนะฮะแล้วก็ลี้ลับโฮมสเตย์นะครับก็สามารถที่จะค้นหาใน Google เข้ามาแล้วก็มาเที่ยวที่นี่ได้นะครับสวยงามราคาเป็นกันเองด้วยนะครับบรรยากาศดีมากนะเราจะเย็นนี้เราจะฉลองกันตรงนั้นนะฮะโอเคนะครับเราเจอกันในคลิปถัดไปนะครับสำหรับลี้ลับโฮมสเตย์กับ Success More First Success ครับบ๊ายบายโอเค